ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหลวงพ่อทา วัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม รุ่นสอง จัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ออกให้ทำบุญในงานปิดทองและฝังลูกนิมิตของวัดพะเนียงแตก โดยทำพิธีหล่อที่วัด ลักษณะโดยรวมเป็นเหรียญหล่อแบบโบราณ พิมพ์ทรงเป็นรูปห้าเหลี่ยม มีทั้งมีหูหล่อในตัวและไม่มีหู ขนาดสูงประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร หนาประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร เนื้อโลหะออกทองเหลือง ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธประทับนั่งขัดสมาธิบนฐานเกี้ยง องค์พระค่อนข้างชะลูด ปรากฏรายละเอียดต่างๆบนพระพักตร์อย่างชัดเจน ด้านหลังมีเส้นนูนตามขอบเหรียญเป็นรูปห้าเหลี่ยม และขีดเส้นใต้ในส่วนนอก เส้นนูนภายใน กรอบห้าเหลี่ยม มีอักขระขอม นูน ตัวอุ และตัวมิ เหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นสองนี้ คาดว่าสร้างหลังจากเหรียญรุ่นแรกไม่นาน โดยมีการแก้ไขหล่อให้มีหูในตัว เพื่อความสะดวกแก่ผู้ที่ใช้งานมากขึ้น และอักขระขอมด้านหลัง เติมสระอิ เป็นตัวมิ ไม่ต้องเขียนเพิ่มเติมด้วยมือดังเช่นเหรียญรุ่นแรก เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกโด่งดังมากในเรื่องคงกระพันชาตรีตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันนี้ อัตโนประวัติหลวงพ่อทานั้น เดิมทีหลวงพ่อทาเป็นชาวลาวซ่ง บรรพบุรุษอพยพมาจากประเทศลาว ในสมัยรัชกาลที่สาม ท่านเกิดประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นชาวบ้านหนองเสือ ตำบลบ่อผักกูด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปี ที่วัดโพธาราม จังหวัดราชบุรี ต่อมาเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี อุปสมบทณวัดวงค้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน ออกรุกขมูลทุกปี เมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เศษ ได้มาเป็นเจ้าวาดวัดพะเนียงแตก หลวงพ่อทานั้นได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูอุตรการบดีในสมัยรัชกาลที่ห้า และก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เพราะในภาพถ่ายของท่านซึ่งมีปรากฏเพียงภาพเดียวเท่านั้น ระบุว่าถ่ายเมื่อ ลศ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หรือปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หลวงพ่อทานั้นท่านได้มรณภาพในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า อายุของท่านก็ประมาณ แปดสิบ ปี และปัจจุบันนี้วัตถุมงคลของหลวงพ่อทาได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สนนราคาตั้งแต่หลักหมื่นบาท ถึงหลักแสนบาท
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่